นี่มาเดินตลาดนัดอีกแล้วครับสวัสดีครับคุณกิ๊ก
สวัสดีค่ะนาเล็ก
โอ้วันนี้ของรู้สึกว่าพร่องเร็วเหลือเกิน
วันนี้จัดไปตั้งแต่ตี 5:30ค่ะ
เอ้าเหรอคนมาแต่เช้า
ค่ะ ดอกไม้กลับก็หมดแค่นี้ค่ะ
โอ้โหเหลืออยู่แค่นี้เอง
ออเดอร์แบบสั่งทางออนไลน์ค่ะ
อ๋อเขาสั่งทางออนไลน์ไว้แล้วแล้วเขามารับ
จ้า ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเนลเฮอร์เมอร์ต้นกำแพงแสนค่ะที่กิ๊กได้ลงคลิปไป
เหรอ
ใช่
โหสวยนะดอกสวยมาก
มันจะหอมค่ะ
ดอกแล้วสวยแล้วก็หนาด้วยใบหนาด้วยเอ้ยดอก
ตัวเดียวกันนะคะแต่เขาเพิ่งบานค่ะ
เหรอ
ตัวนี้
นี่นะบานใหม่ๆจะออกสีเหลืองๆแบบนี้
ใช่เปลี่ยนสีมาสวยอย่างนี้
พอเริ่ม ดอกออกหลายวันก็จะสีเข้มแบบนี้
ใช่ค่ะ
อะไรนะชื่ออะไรนะ
เนลแฮมเมอร์
เนล
ต้นกำแพงแสน
เนลแฮมเมอร์กับต้นกำแพงแสนก็คือเป็นลูกผสมนั่นเองมีกลิ่นหอม
ใช่ค่ะ ใช่
ขายเท่าไหร่
150 บาทค่ะ
150นะ
ค่ะ
และชุดเนี้ย
แล้ว ชุดนี้จะเป็นเนลแฮมเมอร์เบอร์1อันนี้จะสีเขาจะเข้มเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
ฮะ นี่ฮะโหกำลัง
นี่เขาจะเข้มแบบนี้ค่ะ แต่เขาฟอร์มจะกลมมีกลิ่นหอมเหมือนกัน
นี่ เนลแฮมเมอร์เนี่ยแบบนี้เอง
จ้า อันนี้จะเป็นต้นอย่างนี้
ฟอร์มกลมกว่า
ใช่ค่ะ กลิ่นก็อาจจะอ่อนกว่าเบอร์2เบอร์2นี่คุณมันจะออกทีเป็นช่อได้7 ดอก8 ดอกอันนี้เต็มที่ที่เห็นนะประมาณ5 ดอกค่ะ อันนี้จะเป็นช่อตั้งเป็นพวง
อ๋อนี่ประมาณ5ดอกว่างั้นเถอะ
อันนี้จะเตี้ยๆหน่อยค่ะ
และ ราคา
อันนี้จะคัดไซส์กอมา200 บาทค่ะ
200
แต่กอใหญ่ๆนะคะแน่นๆ2ช่อ
เนี่ยฮะ
ส่วนใหญ่จะ2ช่อค่ะบางอันก็ตั้งท้องติดดอกแล้วเริ่มติดดอกค่ะ
เนี่ยเป็นแคทสวยๆนะ
จ้ะออกทั้งปีนะคะแล้วเตี้ย
ราคา โอ้ยดอกทั้งปีด้วย
ใช่ค่ะทั้งคู่เลยอันนี้พอดีเป็นได้มาต้นเดียวค่ะ
นะ ต้นเดียวต้นชื่ออะไร
Mini Red Dragon สีแดงค่ะออกเป็นพวงใช่
อ๋อ Mini Red Dragon
ออกตลอดปีค่ะ
เนี่ย เท่าไหร่นะ
150 บาทค่ะ
150เหมือนกันเนี่ยชุดนี้150ดอกเนี่ยมีประมาณสัก7ดอกเนี่ยตัวนี้
ใช่ค่ะ จ้ะ Mini Red ก็ออกเป็นช่อได้ถึง
5ดอก
6-7 ดอกเหมือนกันค่ะ
มา
อันนี้จะเป็นโป๊ยเซียนโบราณค่ะกิ๊กก็จำชื่อไม่ได้แล้วอันนี้200 บาทเลี้ยง
200 บาท
แดดและทิ้งๆคว้างๆได้ค่ะ
มีพริกมาขายด้วยเอา
อันนี้จะเป็นพริกจินดาค่ะ
อ๋
80 บาทเองค่ะ
อ80 บาท
พื้นที่น้อยๆได้เลย
นี่สวยๆเนี่ย
อันนี้จะเป็นเฟิร์นค่ะนี่มันจะลายเป็นลายหินอ่อนค่ะ 120 บาทใช่
อ๋อลายหินอ่อนด้วย
มันจะมีสีธรรมดากับพวกลายหินอ่อนนี้เขาผสมผสมกันค่ะ
120
อันนี้เป็นลูกแคทลียาลูก
นี่อ๋อ
Amazing
สวยนะ
อันเนี้ยใช่ค่ะนี่
นี่สีมันออกโทนสีโอรสด้วยแล้วโอ้
เป็นลูกผสมค่ะลูกของ Amazing ลูกไม้ Amazing ค่ะ
สีเหลืองสีโอรสสีชมพูเข้มเนี่ยสวย
อันนี้ฟอร์มเขายังไม่สวยนะคะจนกว่าต้นจะสมบูรณ์กว่านี้ถึงจะสวย
เนี่ยฮะ
อันนี้ก็
ราคาเท่าไหร่ตอนนั้น
อันนี้อยู่150 บาทมีอยู่ต้นเดียวค่ะเป็นลูก
150 อืม
Amazing เก็บหลายๆต้นก็คนละสีคนละลาย อันนี้จะเป็นไวน็อตค่ะที่ว่า200 บาท
อืม อ่า
เยอะยังมีดอกที่ไล่แทงอีกค่ะ
อ่า เนี่ยฮะ
อันนี้ของหม่าม้ายังมาโชว์นะคะต้นยังเหลือต้นเล็กอีกหนึ่งต้นค่ะ
มาโชว์เหมือนเดิมนะโชว์ความ อ่า ก็ต้นละ 200 บาทนะ
200 บาทใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเหลืองจันทร์ส้มค่ะเหลือง
เหลืองจันทร์ส้มหรือว่าเหลืองลำไยนั่นแหละนะ
ใช่ค่ะ ใช่กำลังแทงช่อค่ะนี่แทงช่ออยู่ค่ะนี่แทงช่อ
ขายอยู่
อันนี้180 บาท
180 บาท
แต่ถ้าเป็นไซส์มันจะมีไซส์ที่ยาวกว่านี้โตกว่านี้จะ200
อืม
บาทนะคะแต่ชุดนี้ได้มาเป็นไซส์เล็กค่ะคือยังลำสั้นอยู่ก็ 180อันนี้ค่ะ
อืม อืม อ่า อ๋ออันนี้พิเศษ
สวยๆ อันนี้จะปีละครั้งนะคะ
อ๋อดอกปีละครั้งก็คือเหมือนกล้วยไม้ป่าทั่วไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นบูเรเนียนัม ชุดก่อนที่กิ๊กเอามาอันนั้นเป็นพันธุ์ผสมรุ่นใหม่อันนั้นก็จะมีเรื่อยๆทั้งปี
อืม แต่ว่าตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นไม้ปีนะคะพันธุ์แท้ค่ะ
พันธุ์แท้เลย เนี่ยดูดอก
เดี๋ยวหารูปแป๊บหนึ่งนะคะ
เนี่ยฮะกอสวยๆใหญ่
มันมีสิทธิ์เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ
โอ้ มันออก
นะคะ
แดงชมพู
มันออกใช่ค่ะบางทีก็เป็นสีส้มสไตล์เนี้ยคือมันจะต้นแบบ
บูเรเนียม อืม
คือให้ดูสีไว้ค่ะ
อืม
อันนี้คือต้องลุ้นนะคะเพราะว่า สวนเขาผสมเป็นไม้เมล็ด
อืม
บางทีเป็นเพี้ยนเป็นขาวก็มีหลายสีค่ะ
โอ้โหเนี่ยคือชอบแบบนั้นแหละคือไม่ต้องตรงปกเท่าไหร่เอาแบบเพี้ยนๆเนี่ยสวย
ให้รู้ว่าเขานี่ค่ะดูลำได้นะคะ นี่ ที่ขายแค่500นะคะ
เนี่ยฮะ 500นะ
เหมาะสำหรับคนเก็บจริงๆอะราคามันเป็นพันค่ะ
อ่า อืม
ไม่ใช่ราคาแค่500
นะ
อันนี้คือเนี่ยดูลำต้นได้
ใครสนใจนะ
อันนี้ไปแบ่งกอได้นะคะเนี่ยไปแบ่งได้
ชื่ออะไรนะบูเร
บูเรนเนียนัมค่ะ
นเนียนัมนะเนี่ยฮะ
เป็นไม้เมล็ดลุ้นสีนะคะ
อืมต้องลุ้นสีเอา
อันนี้เขาเคยออกไปบ้างแล้วอยู่แล้วค่ะและลำพอนานไปแห้งเราก็ตัดทิ้งค่ะ
อืม
อันนี้คือใกล้จะเลิกกิจการแล้วค่ะนี่ก็ทางสวนเขาก็คือเพราะว่ามันไม่มีคนรับช่วงต่อใช
อ่า โละโละแล้วฮะนะเพ่ราะว่าหาเซียนที่เล่นกล้วยไม้เดี๋ยวนี้หายาก
เขาจะเล่นแต่ คือคนส่วนใหญ่จะหาแต่พันธุ์แท้พันธุ์ผสม
อ่า
แต่อันนี้คือพันธุ์แท้ดั้งเดิมแบบ 20-30 ปีค่ะใช่
พันธุ์แท้ดั้งเดิม บูเรนเนียนัมใครสนใจฮะกอละ500
ใช่
บาท2กอเนี่ยโอ้โหสุดยอด
จ้ะ
นะ
และลุ้นสีด้วยเพราะเป็นไม้เมล็ดค่ะเคยเห็นสีแปลกๆเยอะค่ะแต่
มีสีมาให้ลุ้น อืม
ตอนนี้จำไม่ได้แล้วว่าสีอะไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหวายหอมค่ะ
หวายหอมดอกสีเหลืองๆเขียวๆเนี่ยสีสวย
อันนี้ ตัวนี้ อันนี้จะอยู่120 บาทค่ะ
120
จ้ะ
นะ
นี่พวกนี้อันนี้ก็คือจะต้นละ100 บาท
100 บาทนะก็
จ้ะ เป็นกระถางก็จะอยู่200 บาทค่ะแล้วแต่ชอบเลย
อ่า อืม
หวายแคะวันนี้สวยๆค่ะ
อ่าก็
80คู่150เหมือนเดิมดูต้นได้เลยนะคะที่คัดมาปิ้งไม่มีช้ำเลยค่ะ
นี่ สวยงามฮะสวยงาม
เป็นไม้เมล็ดค่ะ
นี่ นี่ฮะ
ซื้อสีไหนได้สีนั้นถ้าตูมก็ต้องซื้อแบบลุ้นสีเพราะว่ามันไม้เมล็ดอะค่ะไม่เห็นสีแต่โทนไหวแคะเขา
อืม นี่ฮะ สวยๆที่ร้านคุณกิ๊กนะชุดนี้80ก็คือ2ต้น 150
ดูได้ 2 ต้น150เนี่ยดูใบไม่มีช้ำเลยนะคะ
นะ เนี่ย ร้านนี้ถือว่ากล้วยไม้คุณภาพมากนะและชุดนี้ใหญ่ขึ้นนะเป็น
นี่คือไม้คัดแม่แนะ 100 บาทค่ะ
100 บาทดอกใหญ่
ก็จะแบบเป็นกอๆแบบนี้นะคะ
เนี่ย
เนี่ยต้น ยายอวบอึมค่ะ ดูได้ค่ะ
นี่ฮะก็ใครสนใจว่างก็แวะมาได้เลยนะหลายคนก็สอบถามว่า
ได้เลยค่ะ
สั่งออนไลน์ได้ไหมแล้วก็
ถ้าเป็นกล้วยไม้บางชนิดส่งนะคะแต่บางชนิดอ่ะถ้ายาวหรืออะไรเกินไปอ่ะบางทีมันมีการเสียหายในระหว่างส่งจะไม่ค่อยได้ส่งเพราะว่าเคยเจอการเคลมแล้วมันไม่คุ้มค่ะ
ไม่ค่อยส่ง
ค่ะต้องแจ้งไว้ก่อนมีโอกาสมาเที่ยวตลาดนัดโรงพยาบาลสิริกิติ์ได้เลยค่ะ
ฮะ อ่ะ มาตลาดนัดก็ได้ของแท้
แล้วก็ไม่เสียหายแน่นอนเพราะห่อให้แล้วก็ขึ้นรถได้เลยค่ะ
ชัดเจน ก็ มาเช้าหน่อยก็แล้วกันมาสายไม่ทันนะร้านนี้เขาบอกว่ามาขายกันตั้งแต่ตี
ใช่ค่ะ
5นะโอ้โหไม่ธรรมดา
ค่ะ วันนี้ตี 5กว่าๆนี้ลูกค้ามาจัดไปเป็นพันเลยค่ะ
นั่นแหละฮะสุดยอดเลยอ่ะขอบคุณคุณกิ๊กมากเลยครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณน้าเล็กและลูกค้านะคะขอบคุณค่ะ
ับ